ลิปทินที่มีเฉดสีหลากหลายให้ได้เลือกสรรจัดเต็ม นอกจากจะมีสีที่คมชัดเนื้อบางเบาเรียบเนียนและติดทนนานแล้วยังอุดมไปด้วยน้ำมันสกัดจากธรรมชาติทำให้ทาแล้วไม่เหนอะหนะช่วยทำให้ริมฝีปากชุ่มชื้นไม่แตกหรือแห้งเป็นคราบระหว่างวัน ลิปทินรุ่นนี้เป็นเนื้อ velvet แม้แต่สาวๆที่ปากแห้งก็สามารถทาได้ค่ะเพราะทาแล้วไม่รู้สึกแห้งหรือฉ่ำจนเกินไปสำหรับใครที่ไม่ชอบความรู้สึกแห้งของเนื้อ matte หรือความฉ่ำของลิปกลอสและก็ลิปทินตัวนี้อาจตอบโจทย์ของคุณได้ดีที่สุดเลยค่ะ ลิปทินที่มาพร้อมกับแพ็กเกจอันหรูหราให้เนื้อสัมผัสที่บางเบาราวกับปุยเมฆตามชื่อรุ่นและคอนเซปต์ Walking in the Cloud สำหรับรุ่นนี้มีจุดเด่นคือได้รับการออกแบบหัวแปรงในรูปทรงหยดน้ำทำให้เกลี่ยได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นการทาเป็นแบบ ombre ก็จะได้ลุคแสนน่ารักหรือการทาเต็มปากก็จะได้ลุคแสนเซ็กซี่ซึ่งสาวๆสามารถสนุกไปกับการแต่งแต้มสีสันบนริมฝีปากของคุณ นอกจากนี้รุ่นนี้ยังมีเทคโนโลยี blurring ไว้ช่วยเคลือบบำรุงริมฝีปากไม่ให้แห้งหรือตกร่องระหว่างวันอีกด้วยค่ะ ลิปสติกเนื้อ matte ที่มี pigment แน่นละเอียดเน้นความชัดเจนของสีแบบจัดเต็มและเน้นความติดทนไม่หลุดลอกง่ายระหว่างวัน แม้ตัวลิปสติกจะเป็นเนื้อ matte แต่ก็มีความนุ่มนวลทาง่ายเรียบเนียบไปกับริมฝีปาก สามารถกลบสีปากเดิมได้เป็นอย่างดีแถมยังไม่แห้งเป็นขุยสำหรับรุ่นนี้มีหลายเฉดสีให้เลือกสรรซึ่งมีทั้งเฉดสีสุภาพสามารถทาไปทำงานหรือทาในชีวิตประจำวันได้ที่สำคัญแพ็กเกจของลิปสติกรุ่นนี้ยังน่ารักคาดว่าน่าจะถูกใจสาวๆหลายคนรับรองว่าควรค่าแก่การสะสมมากค่ะ ลิปสติกรุ่นนี้เป็นลิปสติกสไตล์จิ้มจุ่มแบบน้ำเหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบความบางเบาและเนียนนุ่มเพราะเป็นลิปสติกประเภท liquid จึงเกลี่ยง่ายไม่เหนอะหนะหรือเป็นคราบหลังจากที่ทาลงบนริมฝีปากแล้วจะเซ็ตตัวเป็นเนื้อ matte จึงให้สีติดทนชัดเจนมีหลากสีให้เลือกสรรตั้งแต่เฉดสีนูดอ่อนๆไปจนถึงเฉดสีเข้มเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากธรรมชาติจึงช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากของคุณรับรองว่าไม่แห้งตึงระหว่างวันอีกด้วยนะคะ ลิปสติกรุ่นนี้เป็นลิปสติกเนื้อกำมะหยี่ผสมผสานระหว่างครีมกับ matte หรือที่เรียกกันว่าเนื้อ velvet มีเฉดสีหลากหลายเป็นแท่งเรียวยาวพกพาสะดวกซึ่งแพ็กเกจรุ่นใหม่นี้จะมีสีสันสดใสต่างจากรุ่นก่อนเลยค่ะมีเนื้อสัมผัสนุ่มสีชัดติดทนนานสามารถกลบสีปากเดิมได้อย่างชัดเจน ที่สำคัญทาแล้วไม่แห้งเป็นก้อนริมฝีปากไม่เป็นขุยหรือตกร่องอีกด้วยสามารถใช้เติมระหว่างวันได้บ่อยตามต้องการ นอกจากนี้สาวๆยังสามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับริมฝีปากของตัวเองด้วยการทาแบบ ombre ก็จะให้ภาพลักษณ์และเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปค่ะ ลิปบาล์มแบบมีสีที่มาในแพ็กเกจรูปหัวใจแสนน่ารักควรค่าแก่การครอบครองไว้สักชิ้นสำหรับรุ่นนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัดจึงสามารถพกพาได้สะดวกและยังอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่จะช่วยบำรุงริมฝีปากให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นไม่แตกลอกเป็นขุยลิปบาล์มรุ่นนี้มีให้เลือกถึง 5 เฉดสีด้วยกันได้แก่สีชมพูพาสเทลสีชมพูกุหลาบสีส้มคอรัลสีส้มนูดและสีแดงอิฐไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ให้ความสดใสดูสุขภาพดีและโดดเด่นอย่างเป็นธรรมชาติ เรียกได้ว่าไอเทมนี้เหมาะทั้งซื้อให้ตัวเองหรือซื้อให้เป็นของขวัญแก่เพื่อนๆหรือสาวๆมากเลยค่ะ ลิปสติกเนื้อ matte แพ็กเกจดูหรูหรา มี2รุ่นคือรุ่นแท่งสีดำและรุ่นแท่งสีทองแวววาวสำหรับลิปสติกรุ่นนี้ทาง่ายสามารถใช้ได้กับริมฝีปากทุกแบบช่วยให้ริมฝีปากดูอวบอิ่มและดูสุขภาพดีสีลิปสติกติดเรียบเนียนไปกับริมฝีปาก เพราะมีพิกเมนต์เด่นชัดและยังพกพาสะดวกสามารถนำมาเติมระหว่างวันได้โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือมีเฉดสีสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลากหลายโอกาสสามารถปกปิดรอยคล้ำของริมฝีปากได้เป็นอย่างดี รุ่นนี้เหมาะกับสาวๆคนไหนที่ไม่ชอบลิปสติกเนื้อ matte เพราะได้ออกแบบมาในรูปของลิปกลอสเนื้อลิปคล้ายเยลลี่ที่มอบความฉ่ำน้ำพร้อมกับพิกเมนต์อันสดใสประกายแวววาวช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับริมฝีปากของคุณ อีกทั้งยังมีน้ำมันสกัดจากพืชพันธุ์ธรรมชาติถึง 6 ชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสกัดจากผลอะโวคาโด น้ำมันสกัดจากมะพร้าว น้ำมันสกัดจากดอกดาวเรืองและอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยบำรุงริมฝีปากของคุณให้เนียนนุ่มเก็บกับความชุ่มชื้นตลอดวันที่สำคัญสาวๆยังสามารถใช้ลิปกลอสรุ่นนี้คู่กับลิป 3CE รุ่นอื่นๆได้โดยการทาลิปกลอสทับปิดท้ายอีกด้วยนะคะ ลิปทินเนื้อมูสสุดเนียนนุ่มที่มีเฉดสีให้เลือกถึง 5 เฉดที่มาพร้อมกับโทนแดงอมส้มเข้ากับช่วงฤดูร้อนเป็นที่สุด จุดเด่นของเนื้อมูสคือเกลี่ยง่ายและบางเบาไม่หนักริมฝีปากจึงเหมาะกับสาวๆคนไหนที่ไม่ชอบเนื้อแมตต์หรือลิปที่มีเนื้อสัมผัสแห้งจนเกินไป นอกจากนี้รุ่นนี้ยังมีพิกเมนต์แน่นละเอียดให้สีชัดติดทนนานช่วยให้ริมฝีปากดูอวบอิ่มสุขภาพดีด้วยค่ะสำหรับสาวๆคนไหนที่มีริมฝีปากคล้ำหรืออยากให้สีทินติดชัดยิ่งขึ้นเราขอแนะนำให้ลงคอนซีลเลอร์ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้สีเพี้ยนค่ะ ลิปทินมาในรูปแบบแพ็กเกจสีทองสุดชิคที่เรียกได้ว่าดูโดดเด่นและแปลกตาสุดๆเพราะทางแบรนด์ได้ใช้ภาพของนางแบบ 3CE ที่คัดเฉพาะส่วนริมฝีปากมารังสรรค์บนแพ็กเกจลิปสติกรุ่นนี้สำหรับลิปทินรุ่นนี้เป็นสูตรน้ำให้ทั้งสีสันและความฉ่ำวาวรุ่นนี้มีถึง 5 เฉดสีให้ได้เลือกสรรใช้แต่งแต้มริมฝีปากของคุณให้มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นโดยเริ่มทาจากบริเวณด้านในของปากแล้วค่อยๆระบายเกลี่ยออกมาจะได้ลุคสดใสปนซุกซนที่สำคัญยังติดทนได้ดีไม่หลุดลอกระหว่างวันด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเราคุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโออย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด